สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอฟ ซี บอสโจ เอฟ ซี เสียนนท์ และ เอฟ ซี ที่ให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงของเราทุกคนทุกท่าน สำหรับคลิปนี้สโรจน์อุบลก็จะมาพูดมาเล่าเกี่ยวกับผลงานการแสดง น้องอุ๋งอิ๋ง เพชรบ้านแพงสำหรับค่ำคืนที่ผ่านมา สำหรับค่ำคืนที่ผ่านมา น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ทำการแสดงอยู่ที่อำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์ พ่อพ่อแม่แม่ก็ ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นหนาแน่นเช่นเคยนะครับสำหรับพี่น้อง ชาวอำเภอ บรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์เมื่อคืนนี้ก็ อบอุ่นครับก็ถือว่าสุดยอดมากมากครับ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงของเรา และวันนี้ <coughs> จะได้ เดินทางมาทำการแสดงอยู่ที่ วัด พรหมรังสี ซอยสิบสองอำเภอ พัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ก็ขอเรียนเชิญ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ที่อยู่บริเวณใกล้เคียงมาให้กำลังใจ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงของเราค่ำนี้เย็นนี้อยู่ที่ วัดพรหมรังสีซอยสิบสอง อำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีอย่าลืมอย่าพลาดนะครับและขอขอฝาก งานผ้าป่า ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงของพ่อเอกแม่น้อยด้วยนะครับสำหรับ วันที่ สามสิบธันวาคม หกแปดอยู่ที่ บ้านหนองคู ตำบลจานอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับก็ฝากด้วย งานวันที่สามสิบธันวาคมหกแปดคือเป็นงานผ้าป่า ของ ครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณและสวัสดีครับผม